ผลการดำเนินงานสำคัญของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย สมัชชาคุณธรรมและความร่วมมือนานาชาติ การขับเคลื่อนคุณธรรมเชิงพื้นที่ ได้ร่วมมือกับคณะทำงานติดตามประเมินผลแบบเสริมพลังเพื่อการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม จังหวัดอุดรธานี จำนวน สาม แห่ง ได้แก่ ชุมชนคุณธรรมบ้านยางซอง นาบัวปาร์ค และบริษัท ไอ คิว House East โอ เอ อุดรธานี การขับเคลื่อนสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ จัดประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนเพื่อขยายผลข้อเสนอเชิงนโยบายด้านคุณธรรม ของเครือข่ายทางสังคม สาม กลุ่มเครือข่าย ได้แก่ เครือข่ายภาคธุรกิจเอกชน เครือข่ายสื่อมวลชน และเครือข่ายชุมชน ส่งเสริมวิทยากรคุณธรรมและพัฒนากระบวนการรับรององค์กรคุณธรรม ส่งเสริมการพัฒนาองค์กรคุณธรรมสู่มาตรฐานด้านคุณธรรม ประชุมหารือแนวทางการพัฒนาความร่วมมือร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เพื่อพัฒนาองค์กรคุณธรรมด้วยมาตรฐานด้านคุณธรรม และจัดประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนเครือข่ายภาคธุรกิจคุณธรรม ภายใต้การขับเคลื่อนสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ และโครงการความร่วมมือกับสสส ชุดแผนงานครอบครัวไทยไร้ความรุนแรง จัดกิจกรรมสัมภาษณ์กึ่งโครงสร้างสำหรับบุคลากรในชุมชนของโครงการครอบครัวพลังบวก โดยใช้รูปแบบซิปโมเดลจำนวน สี่ จังหวัด ได้แก่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดเชียงราย การวิจัยและนวัตกรรมระบบพฤติกรรมไทย พัฒนาองค์ความรู้กระบวนการรับรองการเป็นองค์กรส่งเสริมคุณธรรม หารือความร่วมมือการพัฒนากระบวนการรับรององค์กรคุณธรรมร่วมกับเครือข่าย โดยมีองค์กรนำร่องทดลองกระบวนการ สาม รูปแบบ ดังนี้ หนึ่ง องค์กรที่มีบทบาทถูกประเมิน และองค์กรที่ร่วมเรียนรู้และให้ความเห็นเกี่ยวกับเครื่องมือและกระบวนการรับรอง ได้แก่ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน และสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน สอง องค์กรที่เข้าร่วมเพื่อรับการประเมินรับรองได้แก่ บริษัท พี ที จี Energy จำกัด มหาชน และ สาม องค์กรที่ร่วมสังเกตการณ์และให้ความเห็นได้แก่ คณะกรรมการจรรยาบรรณหอการค้าไทย พัฒนาศูนย์ข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการให้บริการ การพัฒนาระบบการเรียนรู้ด้านคุณธรรม e-learning อาทิ สรุปการจัดอบรมครูออนไลน์รุ่นที่ สี่ พัฒนาครูโครงงานคุณธรรม การพัฒนาระบบสารสนเทศเว็บไซต์และโมบายแอปพลิเคชันเพื่อการให้บริการ การพัฒนาและออกแบบโมบายแอปพลิเคชัน Moral Touch และการพัฒนาระบบสารสนเทศการเรียนรู้เชิงพฤติกรรมด้านคุณธรรม ด้วยจิตวิทยาเชิงบวก สื่อสารและรณรงค์การส่งเสริมคุณธรรมทางสังคม บันทึกเทปรายการ คุณธรรม คุณทำได้ รายการ The Vision และรายการนักสืบคุณธรรม จำนวน เก้า ตอน ผลิตและสร้างสรรค์เนื้อหาเผยแพร่ผ่าน Facebook แฟนเพจ และ YouTube ของศูนย์คุณธรรม เพื่อขยายผลสร้างการรับรู้ ความเข้าใจต่อสาธารณะ ทำให้มีผู้เข้าถึง Facebook แฟนเพจของศูนย์คุณธรรม รวมทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน จัดเสวนาวิชาการหัวข้อ ศาสตร์พระราชา นวัตกรรมคู่คุณธรรม สู่การใช้ชีวิตแบบยั่งยืน เนื่องในงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบ ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ผู้อำนวยการได้รับเชิญเป็นวิทยากร และสื่อมวลชนให้สัมภาษณ์ อาทิ รายการข่าวสามสี รายการไทยรัฐทีวี ช่องไทยรัฐทีวี และบรรยายพิเศษภายใต้หัวข้อ Talk to You ต่างเจนต่างวัยกับวิถีใหม่เทคโนโลยี ในงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันแห่งครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการที่ดีของศูนย์คุณธรรม อาทิ การประชุมคณะทำงานพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศและเทคโนโลยีดิจิทัล การประชุมระบบบริหารโครงการและติดตามประเมินผลตัวชี้วัดองค์กร จัดทำนโยบายและแนวปฏิบัติความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศ และการประชุมหารือการพัฒนาระบบลงทะเบียนสมาชิก